เราจะขอหยิบการ์ดบางใบที่อยู่ในกล่องนี้มารีวิวกันนะครับ การ์ดใบแรกเลยการ์ดใบนั้นก็คือการ์ดบิ๊กแดงครับ unit ใบนี้มี skill บอกว่าเมื่ออยู่ช่อง van เมื่อมี unit ที่ติดชื่อบิ๊กบอมได้ ride การ์ดใบนี้ คุณจะสามารถจ่ายค่า cost โดยการ counter blast หนึ่งถ้าคุณจ่ายคุณจะจั่วการ์ดสองใบและทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ และ skill rear บอกว่า turn ละหนึ่งครั้งเมื่อจบการต่อสู้เมื่อการ์ดใบนี้ทำการ boost คุณสามารถจ่ายค่า cost นำ unit นี้เข้าสู่ soul ทำการหงาย dam หนึ่งใบและเลือก unit หนึ่งใบพลังโจมตีบวก สามพัน จนจบ turn การ์ดบิ๊กแดงเนี่ยก็จะเป็นการ์ดที่จะคอยช่วยเพิ่มทรัพยากรในการ combo skill และเพิ่มพลังโจมตี ซึ่งผมมองว่าการ์ดใบนี้ถ้าอยู่ในกล่องของ ที ดี เนี่ยเป็นอีกการ์ดหนึ่งที่น่าจับตามองและต้องเก็บเป็นอย่างมาก การ์ดใบที่สองครับการ์ดบิ๊กป้อม มี skill การ์ดเมื่ออยู่ช่อง van เมื่อมี unit ที่ติดชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาได้ ride ทับการ์ดใบนี้ คุณจะสามารถจ่ายค่า cost ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ขอการ์ดใบนี้ออกจาก soul ลงช่อง rear โอ้เป็นการได้ unit แบบฟรีๆ เอ๊ะก็ไม่ฟรีนี่นะแล้วก็ทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบเพื่อที่จะ call การ์ดใบนี้จากใน soul ลงมาจากช่อง rear เลย แต่ว่า skill ไม่ได้หมดแค่นั้นเมื่ออยู่ช่อง rear turn ละหนึ่งครั้งเมื่อการ์ดบนมือของคุณถูกทิ้งด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดคุณสามารถจ่ายค่า cost soul blast หนึ่งถ้าเกิดคุณจ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบและเลือก unit หนึ่งใบพลังโจมตีบวก สามพัน จนจบ turn มีเอฟเฟกต์ skill เนี่ยจะใช้ combo กับ unit ที่ติดชื่อบิ๊กแดงใช่ไหมที่บิ๊กแดงบอกว่าเมื่อทำการ boost และจบการ boost เนี่ยจะต้องเอาการ์ดใบนั้นเข้า soul แล้วจะสามารถมีการจ่าย soul blast ให้กับการ์ดบิ๊กป้อมได้ ผมมองว่า skill ของการ์ดบิ๊กป้อมเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง skill ที่น่าสนใจดีนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าโกเกตสามเนี่ยมันจะมี skill อะไร แต่ว่าเหมือนกับจะต้องมี skill ในการทิ้งมือด้วยเอฟเฟกต์การ์ดอย่างแน่นอน เพราะว่าโกบิ๊กแดงและบิ๊กป้อมเนี่ยก็มี skill เมื่อถูกทิ้งจากเอฟเฟกต์การ์ดเนี่ยจะเกิดผล skill ตามมา ซึ่งผมคิดว่า skill ของประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องมี skill ทิ้งการ์ดอย่างแน่นอน โอเค งั้นไปต่อที่การ์ดประยุทธ์จันทร์โอชาเลย unit ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเมื่อคุณ ride มาคุณจะได้รับ Gift Force หนึ่งใบแล้วอ่าแล้วตัวของ unit มี skill มากถึงสาม skill ด้วยกัน skill ที่ หนึ่ง เป็น skill กดใช้ turn ละหนึ่งครั้งทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบ เลือก gift marker ช่อง rear หนึ่งใบของผู้เล่นใดก็ได้ทำลาย gift marker ใบนั้นและคุณจั่วการ์ดหนึ่งใบโหโคตรดีเลย skill ที่สอง skill con เมื่อมีการ์ดถูกทิ้งจากบนมือด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ดจนจบ turn นี้ unit ใบนี้ได้รับพลังโจมตีบวก หมื่น skill ที่สาม skill auto เมื่อจบการต่อสู้จากแวนการ์ดถ้าใน turn นี้มีการทิ้งการ์ดบนมือมากกว่า สาม ใบขึ้นไป คุณสามารถจ่ายค่า cost counter blast หนึ่งถ้าจ่ายเลือก damage zone ของเรา หนึ่ง ใบนำการ์ดที่เลือกนั้นกลับใต้ deck ของเราและจั่วหนึ่งใบ โอ้โหสำหรับผมแล้วเนี่ย ผมว่า skill สองอ่ะค่อนข้างที่จะ basic ไปหน่อย แต่ว่า skill หนึ่งกับ skill สามเนี่ยค่อนข้างจะโกงไปหน่อยนะ เพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยเราสามารถทำลาย gift marker ได้ฟรีๆไปเลยหนึ่งใบ โดยการจ่ายค่า cost ทิ้งมือหนึ่งใบ เอ๊ะก็เหมือนฟรีนะ เพราะว่าเมื่อเราทำลายเสร็จเนี่ยเราจะได้จั่วการ์ด